สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องลุงพีสายแบลเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงพีก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการจั้มสายแลนนะครับ วันนี้ นี่เจ้าสายตัวนี้สีขาวนะครับ เราจะมาจั้มสายแลนนะครับ ในสภาวะยุคของโควิดนะครับ เราไม่สามารถออกไปได้หรือว่าจะไปจ้างช่างไอทีเข้ามาเนี่ยหรือว่า ไปจ้างเขามาเนี่ยก็เขาก็ไม่กล้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยตัวเองในการทำนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการจั้มสายแลนง่าย ๆนะครับทำในแบบบ้านๆนะฮะแล้วก็เป็นวิธีการแบบมาตรฐานที่คนอื่นก็ทำกันนะครับ วันนี้เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมนะครับ ก็จะมีกรรไกรนะครับ จริงๆ ใช้กรรไกรอันเดียวก็ได้นะครับ ในการปอกสายแลนใช้สำหรับปอกกรรไกรหรือว่าจะเป็น อุปกรณ์อีกชนิดนี้ครับ ก็คือ ทีนี้ก็คือตัวปอกนะฮะปอกสายนะครับเนี่ยปอกสาย หรือจะใช้กรรไกรปอกก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับตัวหัวจั้มสายแลนนะครับ ตัวนี้ก็ ไปหาซื้อในเว็บ Lazada ก็ได้นะครับ ไม่แพงครับอันละ100 กว่าบาทนะฮะมันซื้อมาทีนึงก็คุ้มนะครับ แล้วอีกอย่างเจ้าตัวนี้ทำได้หลายอย่างเลยนะครับ ในการปอกสายแล้วก็จั้มกับหัวแลน <laughs> จั้มหัวแลนอันนี้ได้นะครับ สายแลนจะมีอยู่ 2 ชนิดนะครับ ก็จะมีสีดำ สีขาวนะครับ อันนี้ความหนาเท่ากัน แล้วมันมีอีกชนิดนึงเขาเรียกอะไร สายแบบเส้นใหญ่เลยนะครับ แต่มาตรฐานเราใช้อันนี้กันทั้งนั้นนะครับ สายบ้านเราสายแลนนะครับ อันนี้จริงๆสายมันยาวนะ ยาวเท่าไหร่แล้วแต่เรานะครับ แต่วันนี้จะมาสอนจั้มแบบง่าย ๆนะครับ แบบบ้านๆเรา ว่า สั้นๆเนี่ยแหละ ว่ามันใช้ ต่อยังไงจั้มยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ลุงพีเอามาเนี่ยครับ จริง ๆ บ้านเราอ่ะถ้าเป็นพื้นบ้านเรามีแค่กรรไกรก็ใช้แค่กรรไกรก็ได้ในการปอกสายนะครับ พอปอกสายก็ตัดสายเท่าๆกัน หรือว่าจะใช้เจ้าตัวนี้ก็ได้นะครับ ในการปอกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็บีบไว้สำหรับบีบ อันนี้ก็ได้ทั้งตัดทั้งหัวแล้วแต่เราจะใช้อันไหนนะครับ แต่ยังไงเราก็ไม่พ้นตัวนี้อยู่ดีเพื่อที่เราจะเสียบเข้าไปในนี้แล้วก็จ้ำหนีบนะฮะเพื่อเข้าหัวนะครับ เอาละครับ ไม่พูดพร่ำคำเพลงนะฮะวันนี้เราจะมา แกะสายแลนจ้ำกันนะครับ ไปดูกันเลย เอาละครับเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ สิ่งแรกที่เราจะใช้ก็จะมีเครื่องมืออยู่ 3 อันนะครับ ก็จะเป็นกรรไกรหรือว่าจะเป็น เจ้าอันนี้ก็ได้นะครับ ซื้อมาอันละ 35 บาท นะ เอาไว้สำหรับหมุนปอกสายแลนนะครับ แล้วก็เป็นกรรไกรก็ได้นะครับ ซึ่งกรรไกรนี้ก็สามารถปอกสายแลนได้แน่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราก็ขาดไม่ได้กับเจ้าตัวนี้ฮะ เครื่องมือที่เอาไว้สำหรับจั๊มสายแลนอันนี้ลุงพีซื้อมาประมาณ 350 บาทนะครับ อย่างดีเลยนะฮะสำหรับปอกนะฮะ ปอกสายได้แล้วก็ จั๊มเจ้าหัวนี่นะครับ ซึ่งเครื่องมือตัวนี้จำเป็นมากที่จะต้องใช้สำหรับการจั๊มสายแลนนะครับ เอาละเรามาเริ่มการจั๊มสายแลนกันเลยนะครับ สิ่งแรกที่จะต้องทำคือนี่คือสายแลนนะครับ เราปอกสายนะครับ จั๊มหัวจั๊มท้ายนะฮะ อันนี้เสียบคอม อันนี้เสียบกับพวกเครื่องเซิร์ฟเวอร์หรือว่าตัวที่ปล่อยสัญญาณเน็ตอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็เรามาเริ่มปอกกันเลยนะครับ สิ่งแรกก็คือการปอกเราจะใช้กรรไกรปอกก็ได้นะ พื้นบ้านเรา แต่เราใช้เครื่องตัวนี้ปอกนะฮะสำหรับการปอก เอาละฮะลุงพีก็จะหมุนนะฮะปอก นะครับ เรามาลุยกันเลย นี่ครับปอกสายมานะครับ เราถ้าก็ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการคลี่สายแลนนะครับ ซึ่งสายแลนนี่ ข้างในนี่นะครับก็จะมีทั้งหมดนะฮะ3สีแยกกันเลยนะฮะไอ้4สีแยกกันเลยนะฮะมีขาวเขียว เขียวแล้วก็ขาวส้มนะครับ แล้วก็เป็นขาวน้ำตาลแล้วก็น้ำตาลนะครับ แล้วก็ขาวน้ำเงิน แล้วก็น้ำเงินนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่สีกันนะฮะนี่พอเราปอกขึ้นมานะฮะ เราก็เอากรรไกรเนี่ยตัดตรงนี้เลยเส้นตรงนี้นะฮะเป็นเส้นด้ายนะฮะที่ติดกับสายนะครับ แล้วก็เราทำการคลี่สายแลนออกมาก่อนที่เราจะจ้ำสายแลนนะครับ นี่ นะฮะสายมันพันกันอยู่เราต้องคลี่มาฮะให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อทำการเรียงสายนะครับ พอเราคลี่สายแลนมาเรียบร้อยนะครับ การเรียงสีนะฮะในมาตรฐานนะฮะที่ คอมเขาใช้กันนะพวกไอทีเขาทำกันนะฮะเอาแบบมาตรฐานเลยนะฮะสิ่งแรกเรามองด้านอันนี้มือด้านซ้ายด้านขวานะครับ เราตั้งขาวส้มไว้ด้าน ซ้ายมือก่อนนะครับนี่ขาวส้ม แล้วก็ส้มนะครับ วิธีเรียง แล้วก็ อะไรต่อครับคุณผู้ชมเดี๋ยวขาวเขียวนะครับ แล้วก็ น้ำเงินแน่ น้ำเงิน ขาวเขียวแล้วก็น้ำเงินนะครับ สีน้ำเงิน แล้วก็ขาวน้ำเงิน นะครับแล้วก็ตามด้วยเขียว นะ แล้วก็ต่อด้วย ขาวน้ำตาลนะครับนี่ เราทำอย่างนี้เลยนะครับ ขาวส้ม ขาวเขียว น้ำเงิน แล้วก็ ขาวน้ำเงินนะครับแล้วก็เขียวแล้วก็ ขาวแล้วก็น้ำตาลนะครับนี่เป็นอย่างนี้นะครับ ขาวส้มส้มขาวเขียวน้ำเงินนะครับแล้วก็ขาวน้ำเงินนะฮะแล้วก็ เขียวแล้วก็ขาวน้ำตาลแล้วก็น้ำตาลเอาอีกครั้งนะครับ ขาวส้ม แล้วก็ส้มแล้วก็ขาวเขียว แล้วก็น้ำเงิน แล้วก็ขาวน้ำเงินแล้วก็เขียวแล้วก็ขาวน้ำตาลแล้วก็น้ำตาลนะครับนี่คือเทคนิคการเรียงนะครับ นี่แล้วเราก็ ทำเนี่ยทำให้มันติดกันนะแล้วก็นี่ นะฮะติดกันเพื่อจะใส่เข้าไปในตัวจัมแลนนะครับ นี่ ตัวจัมนะครับตัวนี้นะครับเอาล่ะ พอเราได้แล้วนะครับเราก็ทำการตัดครับ นี่พอเราตัดไปแล้วนะฮะ มันจะเป็นอย่างนี้ฮะเรียงเลยเห็นไหม เวลาเอาเข้าหัวนะครับเนี่ยมันจะมีบักตรงนี้นะครับเราคว่ำไปแล้วหงายมันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำการเสียบเข้าไปในช่องแลนเลยนะครับ นะเดี๋ยว นะครับมันไม่ตรงกัน เราก็ต้องตัดให้ตรงกันก่อนนะครับแล้วค่อยเสียบ นี่ แล้วก็ดันเข้าไปครับคุณผู้ชมนี่ ขาวส้มอยู่ คุณผู้ชมเห็นไหมครับขาวส้ม ขาวส้มส้มเขียว ขาวเขียวน้ำเงิน เขียวขาวน้ำตาลน้ำตาลนะครับนี่เทคนิคการเรียงขึ้นพอเสียบเข้าอย่างนี้นะฮะดูที่ปลายครับ เห็นไหมทองเหลืองจะต้องชิดกับด้านหน้านี่นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ใช้เครื่องเจ้าตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปในรูนะครับเป็น 8P นะครับ เราใช้ช่อง 8P ถ้า 6P เนี่ยใช้สำหรับสายโทรศัพท์นะครับเนี่ยแล้วเราก็ทำการหนีบลงไปครับ หนีบให้แน่นๆเลยพอเราเจียมจำอยู่นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือการขึ้นหัวบ้านๆนะครับแต่ถ้าจะมาตรฐานนะครับเราจะต้องใส่ปลอกด้วยเพื่อไม่ให้หัวเนี่ยมันหักเนาะเวลาเราเสียบสายนะฮะสายคอมหรืออะไรหรือว่าเป็น สายเคลื่อนย้ายเนี่ย คือไม่แนะนำเลยนะครับเราต้องใส่อันนี้ด้วยมันจะช่วยป้องกันนะฮะ ป้องกันไม่ให้สายแลนเราเนี่ยหัวมันขาดหัวมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาละครับอันนี้คือวิธีบ้านๆก็แบบนี้สามารถใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับแต่ผมขอแนะนำว่าซื้อปลอกใส่ดีกว่าถ้าเราจะใช้กันเป็นปีนะครับแต่ถ้าใช้ชั่วควักชั่วคู่ใช้ชั่วยามบางครั้งมันก็อาจจะไม่พังนะครับ ก็ใช้แบบนี้ก็ได้บ้านๆเอาแค่ไหนมีแค่นั้นก็ใช้แบบนี้ก็ได้เสียบได้เหมือนกันนะครับเพราะสายยังไงมันก็ไม่ขยับอยู่แล้วนะครับเอาละเรามาเข้าอีกหัวนึงนะครับอันนี้เราอีหัวนี้นะครับก็คือลุงพีจะเอาแบบมาตรฐานนะครับก็คือจริงๆแล้วเราต้องไม่ปอกสายก่อนนะแล้วก็ใส่อันนี้ไปนะครับเอาละ นี่นะครับวิธีใส่ปอกนะครับก็คือหันอันเนี้ยออกนะครับใส่เข้าไปก่อนเลยนะครับคุณผู้ชม พอเราใส่เข้าไปแล้วนะครับเราก็ใส่คาสายไว้อย่างนี้นะฮะเราทำการคลี่สายต่อนะครับ สายที่มันพันกันเราก็ให้มัน แยกออกจากกันนะครับเราจะทำการเรียงสาย เอาละครับสายมาตรฐานจำได้ไหมครับว่าทำยังไงนะครับขั้นแรกนะครับก็คือเรียงสายใหม่นั่นครับ ก็เป็นขาวส้มนะครับแล้วก็ส้มนะครับ แล้วก็ ขาวเขียวนะครับแล้วก็อะไรต่อน้ำเงินนะฮะ น้ำเงินแล้วก็ขาว น้ำเงินแล้วก็เขียว ขาวน้ำตาลแล้วก็น้ำตาลนะครับนี่เห็นไหมทำ แล้วก็เรียงตามที่ผมบอกนั่นแหละ <laughs> นะฮะ นะฮะแล้วก็ทำการบีบให้มันชิดกันนะครับเนี่ยวิธีทำก็คือจับเส้นแล้วก็ยืดนะฮะ ให้มันติดกันนะฮะ แล้วก็ทวนเรื่องสายให้ดีนะครับขาวส้ม ขาวเขียวน้ำเงินขาวน้ำเงิน เขียวขาวน้ำตาลน้ำตาลนั่นจำให้ดีนะครับอย่าให้พลาดห้ามสลับกันเด็ดขาดไม่ฉะนั้นคุณก็ไม่สามารถเล่นได้นะครับแล้วก็ตัดให้ตรงกันนะครับแล้วก็เอาหัวใส่ยังไงนะครับก็คือเห็นเดยนี่ไหมฮะเราคว่ำลงนะฮะแล้วก็เอาขาวส้มใส่เข้าไปครับนี่เห็นไหม แล้วเราก็ดันเข้าไปเลย ปึ๊บนี่ ดันเข้าไปให้สุดครับคุณผู้ชมนี่ฮะหัวมันจะติดกันทองเหลืองมันจะชนกันนะครับเราก็บีบนะฮะ ดันเข้าไปให้สุดนะฮะให้ทองเหลืองชนกับทองเหลืองของตัวนี้นะครับแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับแล้วเราก็ทำการใช้ 8P นะฮะช่อง 8P เสียบเข้าไปนะครับแล้วก็หนีบ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บเราก็เอานี่แบบมาตรฐานนะฮะนี่เห็นไหม ใส่ครับ หัวเลย นะฮะนี่ก็คือจะกันแบบว่าสายหักสายหัวหักอะไรได้เลยนะครับ ส่วนนี้เอาแบบบ้านๆเรานะ อันนี้ลุงพีจริงๆอ่ะถ้าใส่แบบถูกต้องนะครับ หัวครอบเนี่ยเราต้องลองใส่หัวท้ายเลยนะ แต่อันนี้ลุงพีจะทำแบบว่าให้เห็นว่านี่คือครอบแบบป้องกันไม่ให้สายหักนะครับ อันนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือแบบบ้านๆนะครับ ทุกคนเดี๋ยวลุงพีก็จะขึ้นในนี้ให้นะครับ ตารางชาร์ตสำหรับจัมสายแลนว่าสีอะไรขึ้นก่อนมาหลังนะครับ แล้วก็ทำตามที่ลุงพีทำในนี้นะครับ ต่อไปนะฮะลุงพีก็จะมาแนะนำเครื่องอีกตัวนะครับ อันนี้เป็นเครื่องเช็คว่าเนี่ยเจ้าตัวนี้ฮะเครื่องตัวนี้ก็สามารถเช็คได้ว่าเราเนี่ยจัมสายแลนผิดหรือถูกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆน้องๆไม่มีเครื่องตัวนี้ วิธีเช็คง่ายๆ ก็คือว่าถ้าคุณเสียบสายแลนเข้ากับคอม แล้วก็เสียบเข้ากับเราเตอร์ แล้วปรากฏว่ามันเล่นไม่ได้ นั่นแสดงว่าคุณจำผิดนะครับ อาจจะสลับสายหรือว่า 2 ทองเหลืองเนี่ยนะฮะไม่สามารถเสียบกับทองเหลืองมันไม่ชนกันนะครับ น้องๆก็ตัดแล้วก็จำใหม่นะครับ เป็นวิธีเช็คแบบบ้านๆเลยถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ตัวนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การจำสายแลนนะฮะก็คือถ้าเช็คแบบบ้านๆเรานะคือว่าถ้าเสียบเข้าคอมแล้วปรากฏว่าเข้าเน็ตได้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ วิธีจำก็สายแลนนะฮะจำแบบมาตรฐานก็คือขาวส้มส้ม ขาวเขียวน้ำเงิน ขาวน้ำเงินเขียว แล้วก็ขาวน้ำตาลแล้วก็น้ำตาลนะครับจำไว้นะครับเผื่อใครไปสอบนะฮะเข้าทำงานนะฮะก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามนะครับ กับช่องลุงพีสายแววนะครับ ยังไงลุงพีก็จะมีคลิปมานำเสนอเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ <laughs> บ๊ายบาย